ชาวตุลเดือนกุมภาพันธ์มาช้านะคะ แต่แม่หมอมาแน่นอนอะเรามาเข้าเรื่องกันเลย บอกได้เลยว่า สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ดาวเสาร์สองปีครึ่งจะโคจรโยกย้ายไปอยู่เรือนอริ และเป็นจังหวะที่ดีของตุลนะจ๊ะ แต่ว่าเดี๋ยวแม่หมอมีเวลาจะทำคลิปสรุปให้ สองปีครึ่งเรายังมีเวลายาวๆ เอา เอาเดือนนี้ก่อน เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเริ่มเป็นจุดเริ่มต้นของการจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่ของตุล การที่ดาวเสาร์มาอยู่เรือนอริ แม่หมอค้นมาแล้วนะ ค้นตำลงตำรามาเรียบร้อยแล้ว เอ่อ ดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยคือดาวพฤหัส นะคะ ตุลเนี่ยมีชีวิตที่ปั่นป่วนแปรปรวนกึ่นกึ่นลงลงเหนื่อยเหนื่อยมาพักหนึ่งอะนะคะ หลายปีละ ทีนี้เมื่อเสาร์มาอยู่เรือนอริแล้วโยกกับดาวมฤตยูในภพมรณะด้วย เขาบอกกันว่าเมื่อเสาร์มาอยู่เรือนนี้ ความทุกข์ ความลำบากจะหายไป แต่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 คำว่าดาวเสาร์ ดาวเสาร์คืออะไรที่มันเป็นระบบระเบียบระยะยาว ความรอบคอบ ดาวเสาร์มาจากดาวเจ้าเรือนภพพันธุด้วย นะคะ เรียกได้ว่าในจังหวะต่อไปนี้คือการจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่ นะ แต่แม่หมอยังไม่เฉลยนะ เราว่ากันเดือนกุมภาพันธ์ก่อน เดือนกุมภาพันธ์จะเป็นจุดเริ่มต้นค่ะนะคะ ดาวหลายๆดวงเนี่ยมันจะไปรวมตัวกันโดยเฉพาะครึ่งเดือนหลังเนี่ยจะไปรวมกันอยู่ภพปุตตะของคุณนะคะ เอาละเรามาเริ่มกัน เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาตุล พอแล้วกับความวุ่นวาย นะคะ เหมือนกับว่ากำลังมองการไกลมองชีวิตแห่งความมั่นคง นะคะ เพราะดาวหลายๆดวงกำลังบีบให้คุณปรับเปลี่ยนแล้วโตแบบเลี่ยงไม่ได้ อารมณ์สภาพจิตใจคุณนุนเนี้ยอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเหนื่อยจังเลยอะแต่ ก็ไม่ได้อยากอยู่เฉยๆเออเพราะอะไรมองในเรื่องของความมั่นคงระยะไกลนะคะเรื่องบ้านเรื่องครอบครัวหลายๆอย่างนะคะเผลอๆช่วงนี้ตุลอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อชีวิตวันข้างหน้า เออชีวิตที่ผ่านมาหรือธุรกิจที่ผ่านมาหรืองานที่ทำที่ผ่านมามันยัง ไม่ตอบโจทย์อ่าหลังจากนี้แหละตุลจะจริงจังมากขึ้นเขาเรียกได้ว่าเป็นจังหวะแห่งตาสว่างทางอารมณ์ก็ได้นะคะ เดือนนี้ มีการ เปลี่ยนแปลงบางอย่างอาจจะเป็นเรื่องงานเรื่องบ้าน นะหรือแม้กระทั่งเรื่องครอบครัวความรับผิดชอบ นะตุลสายตุลคนใดที่เคยหลั่นล้ามาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นช่วงจังหวะเฮ้ยต้องจริงจังหรือใครที่ วุ่นวายกับกระแสสังคมกับชีวิตมามากมายคุณจะเริ่มมองจุดแห่งความมั่นคงของชีวิตมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเดือนกุมภาพันธ์เป็นฐานการสร้างชีวิตใหม่ที่มั่นคงกว่าเดิม เลิศนี่เลิศมากตุล นะคะตุลเดือนนี้การงานการทำงานเนี่ย ดาว พฤหัสยังอยู่ภพสุภะอยู่ผู้ใหญ่ยังให้ความเมตตานะคะแต่เนื่องจากว่าดาวภพปุตตะเอ่อเรือนภพปุตตะมีดาวหลายๆดวงมาพัวพันกันโอ้โหแปลว่าอะไรมันต้องพูดเยอะสมองหนักงานอาจจะยากหรือเราจะต้องปรับเปลี่ยนบทบาทหน้าที่งานมันจะต้องขยายขึ้นความคาดหวังก็จะสูงขึ้นคุณจะเหนื่อยหน่อยเจรจาจะเยอะหน่อยนะคะหรือพวกสายพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเรื่องธุรกิจกิจการจะเข้ามายิ่งคุณปรับคุณเปลี่ยนคุณขยายอะไรก็ตามนะคะมันจะอาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์การตลาดออนไลน์งานครีเอทีฟคอนเทนต์ต่างๆแต่ จะวุ่นวายอ่ามันจะต้องมีการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ค่อนข้างเยอะหรือ present ค่อนข้างเยอะแต่มันจะเป็นจังหวะที่คนเห็นมากขึ้น นะ แล้วก็คุณอาจจะได้รับการ support การช่วยเหลือด้วยซ้ำไป เอออาจจะเกิดโอกาสใหม่ๆหนทางใหม่ๆเกิดขึ้นแต่ก็จะจุกจิกนิดนึงคุณอาจจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ค่อนข้างเยอะนะคะสายขายสายเซลล์นี่โอ้โหติดต่อเยอะสายข้าราชการต่างๆหน้าที่การงานก็จะเริ่มมากขึ้นด้วยซ้ำไปนะคะใช้ทั้งสมองใช้ทั้งฝีปากค่อนข้างเยอะนะเพราะนั้นเพราะฉะนั้นก็ลุยๆนิดเดียวนิดเดียว นะคะตุลดีขึ้น เอาเป็นว่านะคะศักยภาพความโดดเด่นของคุณจะเริ่มโดดเด่น นะแต่จะก็ก็จะต้องพักผ่อนนิดนึงนะคะการเงินการงานไม่ได้แย่แต่เป็นสไตล์หาได้ก็มีเรื่องต้องใช้จ่าย นะคะอาจจะเป็นเรื่องของการพัฒนาการปรับปรุงอ่าในเรื่องของบ้านรถครอบครัวนะคะหรือซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้หรืออาจจะต้องไปปรับไปเสริมไปเพิ่มในเรื่องของเอ่องานออนลงออนไลน์เอ่อนะคะความสามารถ เดือนนี้โดดเด่นใครยิ่งมีความสามารถเฉพาะตัว ได้เงินนะจ๊ะจากสิ่งที่คุณทำฝีมือคุณคุณได้เงินก้อนใหญ่ไม่มีฟุกนะจ๊ะ พวกงานต่างประเทศต่างๆโอ้โหเดือนนี้ดีมากนะคะดีมากเพราะพฤหัสยังอยู่สุภะอยู่นะคะอาจจะมีโอกาสใหม่ๆหรือใครจะไปเรียนเสริมเรียนเพิ่มเพื่อมาพัฒนาต่อยอดในเรื่องของการเงินการงานอนาคตไกลกว่าที่เดิม นะคะเรียกได้ว่าตุลเนี่ย แม่หมอว่ามันเป็นจังหวะที่คุณจะชัดขึ้นคุณไม่รออะไรที่มันฟุกแต่คุณจะพัฒนาไปได้ไกลมากขึ้น ส่วนเรื่องของความรักนะคะ คนที่มีคู่ ก็อาจจะเริ่มมองความมั่นคง ไม่หวือหวาไม่ใช่ช่วงเวลาแห่งการทะเลาะแต่เป็นการที่วางแผนชีวิตเรื่อง การเป็นอยู่ระยะไกลความรับผิดชอบมากยิ่งขึ้นนะคนโสด อาจจะมีคนเข้ามาเออแต่ต้องเป็นคนจริงจังนะไม่เล่นๆอ่ะรักเก่าก็มีโอกาสนะแต่คุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปตุลไม่เหมือนเดิมแล้วเพราะว่าชีวิตจริงจังมากขึ้นและชีวิตคุณเริ่มดีมากขึ้นนะคะโชคลาภไม่ได้มาจากการพนันเด่นๆนะแต่มาจากความเสริมงานไอเดียความสามารถเฉพาะตัวของคุณ นะคะ เออ ความคิดสร้างสรรค์ดีเยี่ยม อ่า ยิ่งมีเงินเข้า แต่ถ้าเกิดคุณบอกคุณทำงานประจำเนี่ย ช่วงนี้งานคุณจะเยอะ โอกาสคุณจะมีศักย ศักยภาพคุณค่อนข้างสูง ทีนี้เรื่องสุขภาพก็อาจจะต้องระมัดระวังนะคะ การพักผ่อนน้อย เออ ใช้สมองเยอะ ความคิดสร้างสรรค์เยอะ อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องคิดสักนิดนึง เอาเป็นว่าตุลเดือนเนี้ย ไม่แย่ละค่ะ ไม่แย่ แต่มันจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องตัดสิ่งที่มันไม่มั่นคง เพื่อสร้างฐานชีวิตให้มั่นคง เพื่อตัวของคุณและครอบครัวของคุณ คุณกำลังโตและจริงจังนะ ชีวิตของคุณจะไม่ ไม่ลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่แน่ไม่นอนไม่เอาแล้วนะคะ เพราะเผื่อคนพวกเจ้าชู้นะ ตุลตุลเขาเสน่ห์แรง สองปีครึ่งเนี่ยอาจจะไม่ไม่ละ โฟกัสเรื่องของเอ่อสุขภาพความมั่นคงชีวิตอะไร อะไรที่เป็นปัญหาคุณจะเริ่มตัด และคุณจะเริ่มเปลี่ยนให้ชีวิตมันอยู่ในฐานะที่ดีกว่าเดิม ใช่กว่าเดิม นะคะ ตุลดวงดีนะ แล้วก็เดี๋ยว สามสิบเอ็ด พฤษภานะ ดาวพฤหัสย้ายอีกมาอยู่ภพกัมมา โอ้ยมหาอุด เพราะฉะนั้นช่วงนี้ใครจะทำอะไร นะคะ คิดวางแผนให้ดี ศึกษาให้ดี พัฒนาให้ดี ทำฐานให้แข็งแรง คุณจะก้าวหน้าได้ดีเลยนะคะโอกาสมาแล้ว แต่ แต่อย่าลืมสุขภาพของตัวเองด้วย เดือนนี้คือการจัดระเบียบชีวิตครั้งใหญ่ของตุลนะจ๊ะ โชคดีจ้ะ อย่าลืมนะ ถ้าแม่หมอมีเวลาจะทำเรื่องของดาวเสาร์ย้ายมาอยู่เรือนอริของคุณ สองปีครึ่ง เรายังมีเวลาแม่หมอจะกลับมาทำให้คุณแน่นอน โชคดีค่ะ